สวัสดีค่ะเด็กๆ เช้าวันนี้พบกับครูนงในเช้าวันอังคารที่ แปด เดือนกุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ สำหรับวันนี้เด็กๆจะได้เรียนหนังสือ เสริมประสบการณ์ เรื่องราวเกี่ยวกับบุคคลและสถานที่แวดล้อมเด็กนะคะ เด็กๆคะ เด็กๆเปิดหนังสือหน้าที่หกนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เด็กๆจะได้เรียนเรื่อง ส่วนประกอบของบ้านนะคะ เด็กๆ เดี๋ยวเด็กๆอ่านคำสั่งนะคะ เขียนคำศัพท์ส่วนประกอบของบ้านที่หายไป และต่อเติมภาพบ้านให้สมบูรณ์นะคะ เด็กๆ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ อ่า พร้อมแล้วเรามาดูนะคะ มาอ่านคำพร้อมกันนะ คำศัพท์คำที่หนึ่งนะคะ อ่านตามคุณครูนะคะ กำแพง เด็กๆอ่านตามนะคะ กำแพง อ่า สะกดภาษาอังกฤษนะคะ W A L L wall wall แปลว่ากำแพงนะคะ ต่อไปมาดูคำที่สองนะคะ หลังคา หลังคา ภาษาอังกฤษนะคะ R O O F roof roof นะคะ แปลว่าหลังคานะคะ ต่อไปมาดูคำที่สามนะคะ ประตู ประตูนะคะ อ่านภาษาอังกฤษตามคุณครูนะคะ D O O R รอ รอนะคะ แปลว่าประตูนะคะ ต่อไปมาดูคำสุดท้ายนะคะ หน้าต่าง หน้าต่าง อ่านภาษาอังกฤษนะคะ W I N D O W นะคะ window window นะคะ แปลว่าหน้าต่างนะคะ ทีนี้เด็กๆมาสังเกตภาพที่หนึ่งนะคะ อ่า ภาพนี้นะคะ เอ๊ะ มีอะไรหายไปเด็กๆสังเกตนะคะ อะไรหายไปนะคะ อ๋อ นะคะ ประตูนั่นเองนะคะ เด็กๆก็วาดภาพประ ประตูนะคะ อ่า ทีนี้ให้เขียนลงไปก่อนนะคะ เขียนคำว่าประตูนะคะ ให้นำคำ คำว่าประตูมาเขียนนะคะ แล้วก็วาดภาพประตูลงไปนะคะ ต่อไปนะคะ มาดู มาดูภาพที่สองนะคะ ภาพที่สองภาพนี้นะคะ อ่าสังเกตอะไรหายไปนะคะ ตอนนี้เขามีหน้าต่างมีประตูแล้วนะคะ อะไรหายนะคะ อ๋อใช่ละค่ะ เก่งมากเลยนะคะ อ่า เรามาเขียนคำก่อนนะคะ หลังคา หลังคานะคะ วาดภาพหลังคาลงไปนะคะ หลังคาจะเป็นรูปสามเหลี่ยมใช่ไหมคะ ต่อไปมาดูภาพต่อไปนะคะ ภาพที่สามนะคะ ภาพนี้นะคะ เอ๊ะนะคะ เด็กๆสังเกตนะคะ อ่ะทีนี้คุณนงจะให้เด็กๆเขียนคำก่อนนะคะ อ่า อ่านตามนะคะ กำแพง กำแพงนะคะ เดี๋ยวเรามาช่วยคุณครูนะคะ วาดกำแพงนะคะ อ่า ขีดเส้นนะคะ ลากเส้นสองเส้นนะคะ ต่อไปก็มีเส้นที่สามนะคะ อ่า นะคะ แต่ว่าบ้านหลังนี้นะคะ กำแพงหายไป แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งที่หายไปก็คืออะไรนะคะ ประตูนะคะ วาดภาพให้สมบูรณ์นะคะ ต่อไปเด็กๆมาดูภาพที่สี่นะคะ ภาพที่สี่ภาพนี้นะคะ สังเกตอะไรหายไปนะคะ ใครตอบได้บ้างนะคะ อ่า เขียนคำตามก่อนนะคะ หน้าต่าง หน้าต่างนะคะ เด็กๆก็วาดหน้าต่างตามคุณครูนะคะ แบบนี้นะคะ เด็กๆเข้าใจหรือยังคะ ถ้าเข้าใจแล้วลงมือทำได้เลยนะคะ เด็กๆ